สบายดีทางลาว สบายดีทางไทย สู่สุคนทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 8 โมงกับ 28 นาทีพี่น้อง มื้อนี้ก็วันพุธวันที่ 30 พี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนคือเก่าพี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮากะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใด อยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้อง สิพาไปลาบเทาไปกันเลย เตรียมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมเลยเด้อทุกคน อันนี้เทาพี่น้อง เทา อันนี้ต้นหอม อันนี้หัวสิงไค หมากถั่ว มะเขือคืน ก็แค่นี้พี่น้อง เครื่องปรุงกับปลาแดกแป้งนัวเฮาทำต่อไปเด้อพี่น้อง กำลังต้มน้ำปลาแดกอยู่ สิลวกเทาไปเลย เฮาบ่ได้กินดิบเด้อพี่น้อง ลวกเอา เฮ็ดได้เนาะบัดนี้ หม้อคันบ่มีหูที่จับได้ เฮาก็จะเอาเทาใส่นี่พี่น้อง เทาก็งามงามได้ เขียวจึ่งขึ่งอยู่ แต่คือข้าวเหมา หม้อก็พดแต่โดนแล้ว เพื่อสิเตรียมได้พี่น้อง โอ้ย จะไปยังแม่นยา ไอ้ลูกคอย ลืมบักพริกแน่ ยังบักพริกได้ใส่ใส่น้ำหลัง อย่านะ อย่านะ เขาว่าลาบเทาห้ามเค็ม โอ้โห โอ้โห สมมุติสิออกลูก <laughs> เฮาลวกเอาพี่น้อง เพื่อความปลอดภัย แทนที่เฮาสิลาบใส่กะละมังใส่ชามเนาะ แนมบ่เห็น ขออนุญาตแป๊บเดียว ลืมหมากพริก ต่อไปเฮาก็ปรุงพี่น้อง ปรุงไปเลย พริก บ่ต้องใส่หลาย ย้านเผ็ด มือยุบแล้วมันจั่งสบาย มือยุบโลด หมากถั่ว หัวสิไค ยุบเองกินเอง ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม มะเขือ ต้นหอมรัวเลยพี่น้อง เฮ็ดที่หม้อใหญ่แน่บ่เห็นเธอ เป็นตาแซ่บละเบ้อ หากน้ำหน่อยโพดเนาะ น้ำน้อยโพด ซีมมาก่อนเด้อ ใบยังแล่นเข้าฮูคอ ลาบเทาห้ามเค็ม แบบนี้แหละ คุณแม่อิ่มแล้วบ่ กินข้าวนะ เราบ่เอาบ่ บักพริก คือยังบ่นัวอยู่ เป็ดขาของบ่ บ่งุ่มปลาแดกคือเก่านั่นแหละ เดี๋ยวจักเบิ่งนำกัน ปรุงแล้วก่อน ที่มาทำปอนลุงปองเนาะ ข้างอย่างข้างอย่างอยู่ บ่มีเขียด บ่มีกบใส่เนาะ มันละบ่แซ่บ ส่ำนี้แหละ ยังบ่มั่นใจอยู่เนาะ ไปเฮ็ดกินสู่แม่ย่าฟังมาสิ ไปเฮ็ดกินสู่แม่ย่าเขาสิเตะหม้อลงเฮือนเลย เอาอีก เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำก่อน เป็นตาแซ่บได้ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว หม้อเขาว่า เอาลงไป คือบ่ตุงวะพี่น้องที่ไทย รับประทานกันเลย แล้วเลยเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมเยอะหลายๆ <laughs> ลาบเทา อีลากอีเลือเพื่อสิแล้ว อาจจะมีไม้ถูไม้ตะเขียบ ขออนุญาตใช้มือเด้อ มือจับ ลาบเทามะเขือคืนคนมาแทะ แซ่บแฮง ทั้งเว้นทำคลิปจะได้มากระเพาะคืนหรือมีสมอย มีหอยใส่เนาะ เห็นอยู่หอยพอลืมเอา อยากกินเท่านะ หาข่อยแหน่จะเลี้ยงไว้หลาย วันนี้กินเท่า กินเท่ากินผักกินหญ้าพี่น้อง แซ่บแบบหนึ่งนะ กินอาหารพื้นน้ำ แซ่บเด้อ อยากสิมี โอ้ ส้อมก็มีอยู่ ลืมเอามาเนาะ ไปเอาซะบ่ จนนาทีสิเบิดจั่งว่าคิดพ้อ มาเด้อ มาเด้อ กินนำนางเด้อ เผ็ดเนาะ ขออนุญาตใช้มือเด้อ ลืมส้อม คันสิไปเอาผัดเบิด มันสิเบิดเวลาแล้วเลยบ่เอาซะ พอไปมาก็จะไปเที่ยวกรุงเทพฯ เลยเนาะ คือสิม่วน เห็นเฮือนนั้นเฮือนนี้ใกล้ๆ ก็จะไป ก็จะไปยามลูกเขาเจ้า ไปแต่เช้าๆ ลัดรถโดยสารไป พุ้นละ ไปต่ออยู่พุ้นละ เฮ็ดบัตรไป ทำบัตรผ่านแดนไป จักเสียงทางใดในจะเหิงละบ่ แนมหาบ่เห็น โอ้ย แต่ว่าไปที่ประเด็นก็ นางสิไปปะเลยเด้อ ยังบ่ทันโหลด เอาคำใหญ่ๆ ก่อน พ้อกันใหม่เด้อท่านผู้ชม กินลาบเทามันก็แซ่บๆ มื้อหน้ากินใหม่อีกเนาะ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณหลายพี่น้อง แต่ว่าถืกอกถืกใจก็กดติดตามให้เบิ่งหน่อยเด้อค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ